สุขสันต์วันเกิดนะคะลิกาครับหนึ่งขวบแล้วครับผมสวัสดีครับ The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round.
ฮะ ไหนลูก ดูพี่วัวนี้เหรอ นี่เหรอครับ อันไหนอะครับไปดูไหม ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะ
อยากบริจาคตัวไหนคะ
หนูเลือกที่มันมันเกิดมา bye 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 เอาห้าตัว
อุ้ยเอาห้าตัวเลยเหรอลูกหรือว่าตัวไหนคะมาล่าชี้นะตัวไหนลูกชี้
ใจเย็นใจเย็น
ตัวนี้เออเขาชี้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 อันนี้สองรอบแล้ว
นี่เหรอ โอเค โอเคโอเคเอาก็เอาสองตัวนี้เลยสองตัวเลย
อันนี้สองรอบแล้วว่าเติ้ล เอาสองตัว
เออ
สองตัวเลยค่ะ ปล่อยตัวผู้กับตัวเมียไปด้วยกันเลยเหรอ
เออไปคู่นี้เลยนะนี่นี่เขามองอยู่สองตัวนี้เลยครับ ทำบุญไม่ใช่ที่หนูชี้ไงลูก
หนูชี้ไง
ตัวที่หนูช่วยเขาไงครับอ่าขอบคุณนะนี่ นี่พี่เขาขอบคุณหนูแล้ว ตัวนู้นด้วยเหรอครับตัวนู้นก็อยากจะช่วยเหรอลูก
หนูอยากช่วยทุกตัวเลยเหรอคะ
ตัวนี้ด้วยเหรอครับพี่ปอยด้วยเหรอครับ
โห
เดี๋ยวโอกาสหน้าปีหน้าปีหน้าเนาะ อยากช่วยพี่เขาโอ้ ได้บุญจังเลยลูก
หนูว่าเอาหมดเลย เอาหมดเดี๋ยวเลือกแล
นี่เราช่วยพี่สอ้งคนนี้พี่สองตัวนี้ไงครับ
ว